วันนี้นะครับทุกคนเราจะไปออกรอบกันที่สนามกอล์ฟอัลไพน์
เปิดโมเมนต์หวานสงกรานต์มายด์เหมาะสมและซัพพอร์ตกันดีสุดๆ ยืนยันแล้วว่าเป็นแฟนกันจริงๆ หลังถูกจับตามองมานานระหว่างมายด์ ณภศศิและสงกรานต์ เตชะณรงค์ที่ตอนนี้ความรักของทั้งคู่นั้นก็ราบรื่นมากๆ เข้ากันได้ดี หนุ่มสงกรานต์นั้นเอ่ยปากชมสาวมายด์จนเห็นถึงความคลั่งรักชัดเจน ซึ่งก็ทำเอาแฟนคลับนั้นกรี๊ดกันสนั่นทางโซเชียลกันเลยล่ะค่ะ ล่าสุดในวันนี้หนุ่มสงกรานต์นั้นก็ได้โพสต์คลิปลง TikTok ส่วนตัว เป็นวันที่ออกรอบกับโปร โดยในคลิปนั้นจะเห็นว่ามีสาวมายด์อยู่ด้วย น่ารักสดใสมากๆ พร้อมระบุว่า ออกรอบครั้งแรกกับโปรที่สนามอัลไพน์ มาดูกันว่าจะตามเป้าได้ไหม เขาบอกว่าปีนี้สีเขียวมาแรง ชาวเน็ตก็แห่เข้ามาคอมเมนต์ชมความน่ารักของสาวมายด์และก็แซวว่าคุณมายด์สอนให้พูดใช่ไหมคะ หนุ่มสงกรานต์นั้นก็บอกว่าโปรมายด์ให้ยืมเครื่องอัดเสียงด้วยครับ โปรมายด์ผู้ไม่เคยกลัวแดดค่ะคุณ หนุ่มสงกรานต์นั้นก็ตอบว่าของเขาดีครับ ฉันชอบคุณสงกรานต์เวอร์ชั่นคุณมายด์ หนุ่มสงกรานต์นั้นก็ตอบกลับว่าฮ่าฮ่าฮ่าใจเย็นครับ น่ารักคุณแฟนสอนพากแน่เลยค่ะ หนุ่มสงกรานต์นั้นก็ตอบกลับว่าผ่านไหมครับ
ที่เราตีต่ำกว่า 80 ไหม หลุมแรกก็ซัดไปเลย double bogey ตามด้วยโบกี้ ยังไม่ทันไรเลย เกินไป 3 แล้วครับ สงสัยวันนี้เราต้องพับโปรเจกต์
ลีลาการพากย์ก็ไม่เบาเลยนะคะ คุณสงกรานต์ คนเทรนเนี่ยคงปลื้มน่าดูเลยล่ะค่ะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ